มองว่าเป็นพลังของพระพุทธเจ้ามาเสกเหมือนแสงพระอาทิตย์อย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะมีความสว่างมาก
ก็คือเป็นบารมีของพุทธองค์ไล่ความมืดมนออกไป
สว่างอ่ามืดมนไปใช่
แหวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เทปพิเศษ จะมาคุยเฟื่องเรื่องพุทธคุณ <laughs> เกี่ยวกับว่าพุทธคุณวัตถุมงคลอาจารย์นั้นอาจารย์นี้เนี่ยในในแนวทางของแบบสำหรับคนที่เขาสนใจเรื่องคนที่เขาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเนี่ยจะถามว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการฝึกจิตแบบหนึ่งแต่ว่าช่วงระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะได้แบบว่ามีฤทธิ์กันนิดนึงหรือได้ตัวรู้นิดๆหน่อยๆไอ้อันนี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าเป็นเกมกีฬาทางจิตเอาอย่างนั้นง่ายๆดีกว่าก็คือสำหรับคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแขวนวัตถุมงคลเนี่ยก็คือคนที่สะสมไว้เป็นมูลค่าเพื่อมูลค่าหรือเป็นหน้าเป็นตาไว้คุยในสังคมแต่จะมีคนแนวสายจี๊ดอย่างผมเนี่ยนะก็ต้องชอบแนวแบบว่าหืมองค์นี้คำว่าจี๊ดคืออะไรแบบพลังแบบถึงขั้นแบบศึกษามาแล้วแบบต้ององค์นี้เลยแขวนแล้วแบบจี๊ดจ๊าดก็เลยเป็นที่มาของสายจี๊ดวันนี้นะครับก็มีแขกรับเชิญนะครับถือว่าเป็นเทปแรกที่จะมาคุยเฟื่องเรื่องพุทธคุณนะ วันนี้นะครับก็จะได้เจอกับคุณอั๋นนะครับสวัสดีนะครับคุณอั๋นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบน
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้นะครับข้าราชการนะครับข้าราชการนะแต่ว่าแต่งงานแล้วนะสาวๆ สาวๆมาถามสายจี๊ดนี่เขารักครอบครัวนะครับเขามีครอบครัวแล้วก็วันนี้นะครับจะมาคุยกับคุณอั๋นนะครับคือคุณอั๋นเนี่ยรู้จักกับผมมาหลายปีละแล้วก็คุณอั๋นเนี่ยเขาก็เรียกว่าอยู่ในหมู่ของ รุ่นใหญ่ที่เขาชอบปฏิบัติธรรมแล้วก็คือฝึกมโนมยิทธิฝึกจิตอะไรต่างๆนะคุณอั๋นเขาก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเจ้าหนูจำไม่ประเภทเดียวกับผมอะคือสงสัยสงสัยนั้นสงสัยอันนี้คือเราดูด้วยแบบว่า ดูจากรูปร่างลักษณะดูตำหนิพิมพ์แบบเซียนพระเราก็จะรู้ประมาณหนึ่งแต่บางทีอะในความรู้สึกว่าเอ๊ะ นึกออกไหมนะพระหลักที่เขานิยม พุทธคุณนี่มันจะจะจริงอย่างที่เขาชุดนิยมไหมผมก็เลยได้รู้จักกันนะครับคือตามกันมาก็เอาง่ายๆผมมาไม่เชื่อก่อนแล้วก็คือ ถามผ่านคุณอั๋นปรากฏว่า ตอนหลังผมเชื่อเพราะอะไรเพราะว่าพระคือผมอาจจะเป็นคนที่รู้จักพระที่แบบลี้ลับไม่ค่อยมีใครรู้จักประวัติแล้วก็ส่งไปถามจนล่าสุดผมสร้างวัตถุมงคลนะครับก็คือรูปหล่อหลวงตาดำอันนี้ผมพีคสุดเพราะว่าผมบวงสรวงแล้วไม่ได้บอกใครว่าทำพิธีอะไรมวลสารอะไรแล้วตอนส่งไปเนี่ยไม่ได้ให้ดูพระจริงด้วยนะต้องบอกก่อนคือฝากถามผ่านคุณอั๋นแล้วก็ส่งไปทางไลน์แล้วก็ถ่ายถ่ายหน้าตรงหน้าเดียวนะครับโดยที่ไม่รู้ด้วยมวลสารแต่ละองค์บรรจุอะไรเพราะว่าณตอนนั้นพระยังไม่ได้ออกมา แต่เราอยากรู้ว่าพอบวงสรวงแล้วเนี่ยเนื้อแต่ละแต่ละเนื้อเนี่ยเป็นยังไง ปรากฏว่าเนี่ยคุณอั๋น <laughs> เขาก็ได้เล่าออกมาอย่างรูปหล่อหลวงตาดำเนี่ยที่คุณอั๋นบอกเล่าให้ผมฟังว่าอย่างเนื้อสำริดเนี่ยพอฝากไปจับแล้วคนที่เขาจับมาเป็นยังไงครับที่ว่า
คือต้องกล่าวเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้ส่งให้น้องที่ปฏิบัติธรรมนะครับจับก่อนที่
ครับ กี่คนตอนนี้ที่ที่ตรวจ
เอ่อที่มีจับนี่ก็คือสองคนครับก็เช็คกันไปมาเพื่อความถูกต้องอ่ะอ่าว่าว่าเป็นยังไงก็เบื้องต้นเนี่ยก็เลยบอกเขาว่าให้ขอเข้ามาก่อนนะครับอ่าทีนี้เขาก็
ครับ ชัวร์อืมเพื่อความชัวร์
สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จับ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นเหมือนเป็นพลังสี่ท่านเสก
อืม
โดยแบบวนไปวนมา ก็เบื้องเบื้องต้นเนี่ยท่านแรก เออน้องเขาบอกมาเลยว่าเป็นพลังแบบความสว่าง เหมือนพระอาทิตย์เลยแต่ว่าเป็นความร่มเย็นไม่ร้อนครับน้องก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นประมาณเหมือน พระพุทธเจ้าเป็นพลังของพระพุทธเจ้ามา
พระพุทธคุณ
อ่าพระพุทธคุณ แล้วทีเนี้ยผมก็เคยส่งหลวงปู่ต่างๆไปให้ให้เขา
หลวงปู่เดินหนหลวงพ่อชาญณรงค์อะไรต่างๆ
อ่าน่าใช่ ทีเนี้ยองค์ที่สองอ่ะเขาก็เลยบอกได้ว่าองค์ที่สองที่มาร่วมเสกเนี่ยก็คือเป็นพลังของหลวงปู่ เป็นบารมีของหลวงปู่เพราะว่าเป็นด้านปกป้องคุ้มครองมีความสว่างแล้วก็ด้านแบบมีฤทธิ์อะครับ
อ่าอิทธิฤทธิ์
แต่ว่าอ่าอิทธิฤทธิ์แต่ว่าพลังของหลวงปู่เนี่ยก็จะพิเศษหน่อยคือจะครอบคลุมทุกด้าน
อ๋ออิทธิฤทธิ์ อืม
ก็จะมีเหมือนกับพลังท่านน่ะจะค่อยๆเคลื่อน
ครับ
เหมือนเป็นวงกลมหมุนไปครบทุกด้าน
อืม
ถ้าแบบเพ่งพลังจิตดีๆก็จะเหมือนเป็นภาพเหมือนพลังของทางช้างเผือกอะครับ
อ่าอ่าอ่า
ที่หมุน
อ่าอ่า
ค่อยๆหมุน แล้วก็องค์ที่สามเนี่ยเขาก็บอกได้เลยว่าเป็นพลังของหลวงพ่อชาญณรงค์
อืม
เพราะว่าเด่นมาแบบเป็นด้านหนุนดวงอิทธิฤทธิ์ ประมาณนี้ครับ
เหมือนแต่ละองค์เนี่ยแยกกันตั้งใจจะเสก
แยกแยกแยกกันตั้งใจมาเสกเลยครับ
อืม
แต่ท่านสุดท้ายท่านที่สี่เนี่ยแปลกตรงที่ว่าน้องเขาบอกว่า เออสัมผัสได้เป็นแบบเหลี่ยมๆเหมือนเป็นประตูกั้นแล้วก็สามารถเพ่งให้แบบเป็นสมาธิได้
อืม
องค์เนี้ยน้องเขาไม่เคยสัมผัสพลังแบบนี้มาก่อน
พอถึงตรงนี้ปุ๊บคุณอั๋นเขาถามกลับมาที่ผมว่าตกลงเนี่ยองค์ที่สี่คือใครผมก็แบบตกใจผมอึ้งเพราะนึกออกไหมว่าการบวงสรวงเนี่ยจะไม่มีใครรู้มีคนรู้คนเดียวคือตัวผมภรรยาผมอะไรใครก็ไม่มีใครรู้แล้วผมเชิญมาสี่องค์ครับองค์แรกคือหลวงตาดำซึ่งหลวงตาดำนะครับก็คือ คำว่าเจ้าแห่งสงฆ์เจ้าแห่งสงฆ์ก็มีองค์เดียวครับคือพระพุทธองค์นะ องค์ท่านที่สองคือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลคือบรมครูอันนี้ผมก็เชิญท่านมาเสกอยู่แล้วสามก็คือหลวงพ่อชาลง แต่สี่เนี่ยครับผมรู้อยู่คนเดียวครับว่าคือใครคือท่านอาจารย์เจ้าครับ ผมก็เลยยอมรับเลยว่าเอ้ย คือเอาง่ายๆว่าเลขหนึ่งถึงร้อยอ่ะ เขาจะเดาได้ยังไงว่าเป็นสี่ว่ามีสี่องค์ถ้าเขาไม่สัมผัสได้จริงๆเพราะแล้วผมเนี่ยอัญเชิญมาแค่สี่องค์นะครับ มีสี่องค์เนี่ยคืออีกท่านคือท่านอาจารย์เจ้าจนตอนหลังเนี่ยพอ ส่งรูปถ่ายรูปถ่ายอาจารย์เจ้าที่หลวงพ่อชาลงท่านสร้างมาไปให้ดูเขาก็เลยบอกว่าเป็นพลังเดียวกัน
อ่าใช่เป็นพลังเดียวกัน
ก็คือพลังที่สี่เนี่ยก็เท่ากับว่าวัตถุมงคลหลวงตาดำเนี่ยรูปหล่อหลวงตาดำเนี่ยก็จะมีสี่ท่านเสกก็คือหลวงตาดำหลวงปู่หลวงพ่อชาลงก็ท่านอาจารย์เจ้าเสร็จแล้วเนื้อสำริดเนี่ยองค์เล็กเนี่ยที่แถมเป็นหนังสือเนี่ยที่จับไปเล่นเขาบอกว่าเป็นพลังแสงเหมือนกับพระแหวกม่านพระกวยอะไรยังไง
เหมือนทำนองว่าเป็นพลังของพระพุทธเจ้ามาเสกใช่ไหมครับก็จะมีความสว่างไสวอย่างเงี้ย เหมือนกับว่ามองเรามองไปที่แสงพระอาทิตย์อย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะมีความสว่างมาก
คือไล่ความมืดมนออกไป
สว่างอ่ามืดมนไปใช่ทำนองเดียวกับเอ่อพระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยครับ
อืมก็คือพระแหวกม่านหลวงพ่อปวยที่ว่านำแขวงสว่างพาพ้นอุปสรรคก็คือเป็นบารมีของพุทธองค์เนี่ย
ใช่
คือพลังพระหลวงพ่อกวยที่แหวกม่านคือท่านเชิญบารมีพุทธองค์มา
ใช่ครับ
ซึ่งในพระหลวงตาดำนี่ก็มีเหมือนกัน
มีมีครับมีมีแน่นอน
ก็คือเอาเป็นว่าถ้าทุนไม่ถึงหารูปหล่อหลวงตาดำก็พอ
ได้ครับได้มั่นใจ
เหมือนแหวกม่านเลยอืมเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมผมทึ่งมากนะแต่ละองค์เนี่ยผมส่งไปหน้าตรงแล้วไม่มีใครรู้มวลสารข้างล่างแล้วพอเนื้อเงินเนี่ยเป็นอะไร
ตอนเนื้อเงินเนี่ยเขาจับมาเขาบอกว่ามีพลังแบบเดียวกับเนื้อสำริดครับแต่ว่ามันมีความเข้มกว่าแบบสองสามเท่าเลยพอเพ่งเข้าไปเนี่ยมันจะมีแสงขององค์พระออกมาเป็นเหมือนคล้ายกับเปลวไฟอะครับคิ้วไหวอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าเป็นเหมือนด้านแบบปกป้องปัดสะท้อนสิ่งไม่ดีอะไรพวกนี้ครับ
เพราะว่าในรูปหล่อหลวงตาดำเนื้อเงินเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนั้นหนังสือยังไม่ออกไม่มีใครรู้แล้วผมส่งคือผมบวงสรวงเสร็จแล้วบรรจุแล้วเนี่ยแล้วถามดู คือเนื้อเงินเนี่ยจะมีมวลสารพิเศษคือก้อนปูนนะครับก้อนปูนหลวงพ่อชาลงซึ่งอยู่ในพิธีที่ท่านทำพิธีรับสิทธิ์เนี่ยอยู่สองปีกว่าแล้วก้อนปูนเนี่ยก็คืออยู่ในพิธีเดียวกับที่เสกพระสมเด็จเขียวองค์เป็นล้านคือมวลสารเนี่ยที่เอามาใส่แล้วก็มาทำเนี่ยพอเหลือจากการบรรจุพระสมัยนั้นสมทั้งสมเด็จเขียวแล้วก็มีรูปหล่อเป็นพระบูชาประจำตัวลูกศิษย์เนี่ย เศษปูนที่เหลือในหลวงพ่อก็มาปั้นแล้วก็เอาก้อนหินที่เป็นหินที่พลเอกประยุทธ์โกศลยุทธสารนะครับลูกศิษย์ที่อยู่ในพิธีวันนั้นเป็นผู้บอกผมเองถึงได้รู้ว่าไอ้ก้อนนี้เป็นยังไงมีความเป็นมายังไงแล้วก็หินเนี่ยเป็นหินที่พระอุปคุตถวายหลวงพ่อชาญณรงค์มา ปรากฏว่าผมก็เอามาใส่ในเนื้อเงินเนี่ยแล้วผมทึ่งตรงที่ว่าเขารู้ได้ไงว่า อันนี้มันเข้มกว่าสองเท่าสามเท่าเพราะมันคือในเนื้อสำริดเนี่ยมีเฉพาะผงหลวงพ่อชาลงก็มีมวลสารพวกว่าน แต่ว่าในเนื้อเงินเนี่ยจะมีก้อนปูนนี้แต่อีกอันหนึ่งที่แบบผมสงสัย ขันสำริดขันที่เป็นล้างหน้าที่จับรางวัลเนี่ยในขันเนี่ยพอจับมาออกมาเป็นยังไงก่อน
อ่าครับ ขันสำริดเนี่ยที่จับออกมาน้องเขาบอกนะครับว่ามีพลังความสว่างออกมาจากยัน
อืม
เหมือนกับว่าเสริมสง่าราศีขับไล่สิ่งไม่ดีแล้วก็หนุนดวงชะตา
อืมก็เป็นแบบเครื่องรางเลย
อย่างเงี้ยครับ อ่าเป็นเครื่องรางเลย
แต่อีกอันหนึ่งที่ผมแปลกใจก็คือรูปหล่อที่
อืม
ไปกับขันน้ำมนต์เนี่ยอันนี้ไม่มีใครรู้แน่นอนว่ามวลสารบรรจุข้างในเป็นยังไงแล้วพอเขาจับมาเขางงอันนี้ที่ว่าพลังเป็นยังไงนะครับ
ตอนแรกทุกคนเนี่ยจะแบบเห็นว่าแบบน่าจะเป็นแบบแนวทางเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่
อย่างสำริดหรือไม่ก็เนื้อเงิน
อ่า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 
และเนี่ยมวลสารเดียวกันแต่พอเขาจับมาปุ๊บเขาบอกว่าเหมือนเป็นมวลก้อนกลมๆแน่นๆแล้วก็เป็นเหมือนมหาอุด
อืม อืม มาอุด
ทีนี้เราก็เออเราก็เป็นสายจี๊ดเนี่ยเราก็เฮ้ย ยังไงเนี่ยใจแป้วเลย
ก็เลยมาถามถามกลับมาที่ผม
เออ
ผมบอกโอ้โหนี่ผมตบมือเลยเพราะว่าผมยอมรับเลยเพราะว่าในรูปหล่อองค์ใหญ่ในที่ใส่ในขันเนี่ยมวลสารจะไม่เหมือนอันอื่นเลยนอกจากมีก้อนปูนมีอะไรต่างๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมใส่คือเป็นผงมหาอุดเป็นหวายพิธีที่อาจารย์สุวัฒน์สร้างโบสถ์และหลวงปู่ให้ตัดเอาหวายนิมิตลูกเอกเนี่ยมาไว้เสร็จแล้วก็เสกอยู่สามปีครับเป็นหวายมหาอุดโดยเฉพาะเลยผมก็เลยทึ่งว่าเออของเขาแน่จริงเขาจับได้ว่าองค์นี้พลังต่างจากอันอื่นเพราะว่าเป็นมหาอุดก็เพราะว่ามีหวายมหาอุดเนี่ยแล้วพลังที่ว่าพลังมหาอุดเนี่ยคล้ายๆกับหลวงพ่ออะไร
ทำนองเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับแล้วก็เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยเออนี่ผมเสริมอีกอย่างนึงครับเนื้อเงิน
อื ม
พอภายหลังน้องเขาถามว่าเฮ้ยเออรูปเนี้ยเราไปจำลองมาจากไหน
อ่าครับ
ผมก็เลยส่งรูปหลวงตาดำที่วัดปราสาทไปให้ดู
อ่าครับ
เขาบอกเออเนี่ยพลังเนื้อเงินเนี่ยเป็นแบบเดียวกับองค์
รูปหล่อองค์ใหญ่เลย
อาองค์ใหญ่เลยครับ
ก็เพราะว่าก้อนปูนเนี่ยแล้วก็ในโลหะที่มาชนวนมวลสารนี่มีทั้งแผ่นลือชาเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อชาลงนะที่หลวงพ่อชาลงจานไว้ที่จะหล่อพระประธานวัดทองเมื่อก่อนนะครับมีเหรียญใหญ่นี่คือเป็นเหรียญบูชานะครับที่หลวงพ่อชาลงสร้างไว้ในสมัยหลวงพ่อชาลงเนื้อหาของเหรียญเนี่ยก็มีชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์หล่อลบถมไว้แต่เหรียญนี้สำคัญคือหลวงพ่อชาลงเสกแล้วก็มีการจานด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระเจ้านะครับซึ่งเป็นเหรียญเดียวที่ปรากฏในวงการเอามาใส่เพื่อเป็นชนวนในการสร้างรูปหล่อหลวงตาดำรุ่นนี้นะครับมีทั้งเหรียญหลวงปู่พลอยซึ่งมีแร่สื่อ
อืม อืม
แล้วก็มวลสารต่างๆที่สร้างเหรียญเพชรยอดมงกุฎอะไรต่างๆเนี่ยก็หล่อไปในทั้งเนื้อเงิน เนื้อสำริดต่างๆเนี่ยก็ใส่ชนวนพวกนี้ปรากฏว่าพอจับมาสื่อเหมือนกับรูปหล่อหลวงตาดำองค์ใหญ่ที่
ใช่ครับใช่
วัดปราสาทเลย
จี๊ดมากครับ
อืมก็คือถ้าจะนั่งสมาธิจะสื่อถึงครูบาอาจารย์เหนือโลกในดงเอาพระเนี่ยมา
ได้ครับเพราะว่าบอกว่าองค์องค์ทั้งสามองค์เนี่ยสามารถสื่อได้เพราะว่า เอ่อสื่อไปแบบทำนองเหมือนกับสามารถนั่งสมาธิได้ประมาณเนี้ยครับทำให้จิต
แต่เนื้อเงินนี่จะเข้ม
ใช่จะเข้มเป็นสสามเท่าสี่เท่า
เพราะว่าเป็นก้อนปูนเลยอืมนี่ก็คือแบบเป็นประสบการณ์การจับพลัง ถือสัมผัสพลังรูปหล่อหลวงตาดำ แล้วที่บอกมีนิดนึงที่เอาง่ายๆเราเราไม่นั่นนะไม่ไม่ดราม่า
อืมอืม
บางที่ที่บางทีเขาสร้างรูปหล่อหลวงพ่อชาลงขึ้นมาเนี่ยบางบางการบางบางครั้งที่เขามีการทำเห็นว่าไม่มีพลังเลยเหมือนไม่มีจิตหลวงพ่อเลยเกิดเป็นจากยังไง
อืม
คือไม่มีใช่ไหม
อ่าไม่มีมันไม่มีเลยครับเพราะว่ามันจะสื่อไม่ได้เพราะว่าสมมุติว่าเราถ้าท่านเมตตามา
อืม
เอ่อปลุกเสกหรือว่าเอ่อแผ่บารมีมาจะมีพลังของท่านออกมาเป็นด้านหนุนดวงมาอย่างแรกเลยครับแต่ว่าถ้าเราให้น้องสัมผัสเนี่ย
อืม
จะไม่ออกมาเลยครับ
อืมอันนี้เล่าให้ฟังแต่ไม่ได้บอกสำนักไหนหรือใครนะเอาเป็นว่าบางที่อ่ะ ก็คือเขาก็มีอย่างนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชื่อทุกอย่างนะก็ลองลองอันบางอันส่งให้เขาว่าปรากฏว่า เขาก็เขาก็รู้จริงอันนี้ก็คือประสบการณ์จากคำบอกเล่าจากคุณอั๋นนะครับซึ่งเป็นข้าราชการนะไม่ใช่ว่าผมไม่นั่นเขาตามผมก็จริงแต่ว่าผมก็ไม่ได้เชื่อเขาจนผมพิสูจน์แล้วเออผมยอมรับผมก็เลยมาทำคลิปกันมานั่งคุยสำหรับคนที่สนใจหรือศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพลังจิตลี้ลับในวัตถุมงคลพระเครื่องอะไรประมาณนี้อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณคุณอั๋นนะครับที่ได้มาพูดบอกเล่านะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวดมนต์และขอพร ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีและ be strong ไม่ให้หวั่นไหวกับคำนินทาและสายตาที่คอยมองจากคนที่มองว่างมงายทั้งๆที่เขาไม่เคยลอง ยังคงยึดทางเดินตามที่ครูบาอาจารย์สอน และยังศรัทธาแม้ในวันที่ชีวิตมัวหมอง